พบกันเช่นเคยกับช่วงย้อนรอยแมตช์มวยปล้ำในอดีต โดยสถานีมวยปล้ำจะเอามาเล่าให้ฟังกันอีกครั้ง World Wrestling Entertainment ช่วงนั้นนับวันเริ่มยิ่งใหญ่ บุคคลที่เป็นส่วนสำคัญที่ให้สมาคมยิ่งใหญ่ได้ขนาดนี้ ก็คือท่านประธานสูงสุดของสมาคมอย่างวินส์แม็กแมน วินส์เริ่มหลงระเริงอำนาจและความยิ่งใหญ่ จนหลายครั้งวินก็ชอบใช้อำนาจในทางที่มิชอบ จน Shawn Michaels เริ่มทนไม่ไหวจึงได้ออกมาห้ามปรามพฤติกรรมของวินส์แต่ด้านของวินส์กลับไม่ฟังแถมยังออกมาเล่นงานชอนต่างๆนานา เขาบอกว่าคนอย่าง Shawn Michaels คือคนที่เขาไม่ชอบมากที่สุด ด้านชอนก็ไม่ชอบการกดขี่แบบนี้ของวินส์ตนจึงเปิดศึกกับวินส์ด้วยสารพัดวิธี เรื่องราวทั้งสองจึงบานปลายเรื่อยๆ จนมาเปิดศึกกันในแมตช์ที่เราจะเล่าต่อไปนี้ พบกับแมตช์ที่ไม่มีกฎกติกา Shawn Michaels ปะทะวินส์แม็กแมนศึก Wrestlemania ครั้งที่ ยี่สิบสอง เปิดมาก่อนคนแรกกับสุดยอดนักมวยปล้ำเขาก็คือ Shawn Michaels สุดยอดนักมวยปล้ำจอมเก๋าลีลาเรือร้าย ฝีมือดีเหลือหลาย ศึกนี้ต้องมาสู้กับท่านประธานใหญ่ของบริษัท และเปิดตัวตามมากับสุดยอดท่านประธานตัวร้าย เขาก็คือ Vince McMahon เดินสตีสะดึงออกมาด้วยท่าทางกวนตีน คืนนี้มาเชียร์ด้วยนะเฮ้ย และดูท่านประธานผู้ยิ่งใหญ่แบบนี้ก็ต้องเอารูปที่ได้ขึ้นปกนิตยสารมาอวดกันหน่อย บอกเดี๋ยวจบศึกนี้ป่าจะเอารูปไปติดสะพานลอย บอกเลยกี่ที่กี่ที่กูติดหมดอะคนจะได้เห็นกันทั่วๆให้มันรู้กันไปเลย อืม ด้าน Shawn Michaels ยืนมองด้วยสายตาที่อยากกระทืบเต็มที่ ว่าแล้วก็ไม่รอช้า ขอเปิดก่อนลงไปกระทืบมันเลยข้อหากวนตีนนัก Shawn Michaels ลงมาถึงก็จัดการกระหน่ำต่อยวินส์ต่อด้วยตบยอดอกไปอย่างแรง ถึงจะแสบไปถึงทรวง เอาแล้วเอาแล้วขึ้นมาสู้กันข้างบนสิครับพี่บ่าว แต่ชอนก็ไม่สน นี่ข้อหาอวดรูปดีนัก จะติดอะไรกันขนาดนั้น จะติดบนสะพานลอยบนป้ายรถเมล์จะติดข้างรถไฟฟ้า จะติดเสาไฟฟ้า จะติดตรงนู้นตรงนี้มั่วไปหมด มึงจะหาเสียงสมัครผู้ว่าหรือไง ไอ้ท่านประธาน ไป เอาไปติดห้องน้ำนู่น วินส์แม็กแมนโดนเล่นงานอย่างหนักหน่วงถึงกับร้องอาก ชอนเหวี่ยงท่านประธานลอยข้ามโต๊ะผู้บรรยายอย่างหมดสภาพ จิมลอสก็บอกให้ไปตีกันที่อื่น ทำไมชอบมาตีกันโต๊ะผู้บรรยายแบบนี้ตลอดเลย แต่นาทีนี้แล้ว Shawn Michaels ก็โกรธมากเล่นงานวินส์อย่างหนักจนไม่ฟังใคร นี่จะมาต่อยกระบาล เคกระโหลกรัวๆกะเอาให้แตกไปเลย โอ้ใจเย็นพี่บ่าวอย่ารีบอย่าร้อน ตอนนี้ขึ้นไปสู้กันบนเวทีเถอะครับพี่บ่าว และดูสภาพท่านประธานอย่างกับโดนหมาไล่ขย่ำ Shawn Michaels เดือดสุดขีดจับท่านประธานมาลัดคอ วิสตะเกียกตะกายดิ้นหนีสุดชีวิต เฮ้ย ไอ้นี่มันกะเอาให้กลับบ้านเก่าเลยเหรอ อย่าเพิ่งรีบยมบาลรอได้ปะโท ยมบาลน่ะรอได้ แต่กูไม่รอแล้ว คืนนี้ต้องโดนจัดหนักแน่ท่านประธานเอ้ย จะหนีไปไหน ชอนกระทืบต่อแล้วก็เหวี่ยงท่านประธานขึ้นไปบนเวที Shawn Michaels เอาป้ายรูปของวิสขึ้นมา และจัดการฟาดใส่กระบาลโจ๊ะเข้าให้ โดนเต็มกระบาลทะลุเลย ถึงกับล้มทั้งยืน บอกแล้วเอาป้ายมาตั้งแบบนี้มันเดือดร้อนชาวบ้านเขา มันขวางทางเขาแบบเนี้ยแหมที่ไทยน่าจะทำแบบนี้บ้างนะครับ ว่าไปนั่น กรรมการยืนมองวิสอย่างอนาจใจแล้วก็นึกในใจแล้วก็สมเพช นี่หรือท่านประธานที่จะจ่ายเงินให้ผม ดูสภาพแล้วดูไม่ได้เลยเฮ้อไม่ไหวแล้วเนี่ย อ้าวและทันใดนั้น พวกแก๊งแมลงวันหัวเขียวก็ได้ออกมา หวังจะลุมกระทืบ Shawn Michaels แต่โดนชอนกระทืบสวนกลับทั้งแก๊ง และชุดมึงนี้อย่างกับไปออกกำลังกายที่สวนลุม แต่แล้วน้ำน้อยย่อมแพ้ไฟ แก๊งแมลงวันหัวเขียวมีมากกว่า จึงรุมกระทืบ Shawn Michaels จำเอาไว้ อย่ามีเรื่องกับท่านประธานของพวกเรา ท่านประธานมีไว้ให้เคารพ จะมากระทืบท่านแบบนี้ได้ยังไง ตอนนี้ชาวแก๊งจับ Shawn Michaels โยนขึ้นกลางอากาศอย่างสูง จนร่างตกลงมาฟาดพื้นอย่างแรง กระดูกแทบหัก โอ้ยหลัง ไอ้พวกนี้มันลุมได้ใจจริงๆ แล้วก็กระทืบต่อ แต่ท้ายที่สุดเกมดันพลิกเฉย ไอ้ตัวแรกกระโดดลงมาพลาด คนจำเบ้าถึงกับร้องอาร์ตบอกลิซี่แตกแล้ว ไอ้ตัวที่สองไม่น้อยหน้า โดนกรวยฟาดกระบาล คราวนี้กี่ตัวกี่ตัวก็โดนฟาดหมด Shawn Michaels บ้าคลั่งแล้ว เอาไอ้ตัวไหนอยากโดนก็เข้ามาบอกได้คำเดียวไอ้แก๊งนี้เน้นปริมาณคนเยอะ ไม่เน้นฉลาด มากันตั้งเยอะแต่ดับอนาถทุกตัว และจังหวะนี้ที่ Shawn Michaels กำลังวุ่นวายอยู่กับแก๊งแมลงวันหัวเขียว ตาวิสก็ฟื้นมา clothesline ใส่ชอนไปอย่างแรงล้มทั้งยืน อ้าวและดูเหมือนว่าท่านประธานคิ้วแตกแล้วหนึ่ง จะเพิ่งสนใจไปดูแมตช์กันต่อ วิสเข้ากระหน่ำเล่นงานชอนเป็นการเอาคืน เป็นแค่นักมวยปล้ำกระจอกกระจอกกล้าได้ยังไง มามีเรื่องกับท่านประธานอย่างฉัน วิสถอดสายเข็มขัดหนังออกมา แล้วฟาดสายหลังของชอนไปอย่างแสบ วิสตามกระหน่ำฟาดอย่างต่อเนื่อง และจากการรัดคอซะเลย เอาคืนที่ก่อนหน้านั้นมันรัดซะแน่นเหมือนกัน งานนี้ Shawn Michaels โดนหนักมาก เกมพลิกมาเป็นฝ่ายเสียเปรียบเฉย แต่ Shawn Michaels ก็พยายามสู้สุดชีวิต คนดูในสนามเริ่มตะโกนด่าวิส แต่พอดีวิสนั้นหน้าด้าน ด่าแค่นี้ไม่สะเทือนท่านประธาน แน่จริงมันก็ด่ากันอีกสิ แล้วท่านประธานก็ทำท่าล้อเลียน Shawn Michaels โอ้ยไอเรื่องกวนตีนนี่ยืนหนึ่งจริงๆ ท่านประธานคนนี้ วินส์จะใส่ท่าไม้ตายของชอน แต่ชอนจับขาไว้ได้แล้วก็ต่อยกลับไป ต่อด้วยตบยอดอกตามสูตร ข้อหากล้าได้ยังไงมาก๊อปท่าไม้ตาย จังหวะนี้ชอนไมเคิลกระโดดฟันศอกอัดใส่หน้าวินส์ล้มหงายเงิบ และสปริงตัวขึ้นมา เอาเข็มขัดหนังของวินส์มาฟาดใส่วิน ไอ้ท่านประธานมันชอบซาดิสต้องจัดหนักเลย โดนฟาดไปแบบนี้แสบไปหมดทั้งตัวแล้ว Shawn Michaels พลิกกลับมาเป็นฝ่ายเล่นงานวินส์แล้วขึ้นเชือกกระโดดทิ้งศอกลงมาอัดไปอย่างแรง แฟนๆสะใจ ชอนจะใส่ท่าไม้ตายปิดบัญชีแต่ทว่าเชนแม็กแมนลูกชายตัวแสบของวินส์เข้ามา เอาดาบแคนโดมาฟาดใส่ชอนจนร่วงไปกองกับพื้น ผมมาแล้วครับป้า ดีมากเลยลูกชั่วเหมือนพ่อเลย เชื่อไม่ทิ้งแถวจริงๆ ป้าพูดแบบนี้ผมก็ดีใจ คึกเลยผม ผมขอเต้นกวนตีนโชว์สเต็ปหน่อยครับป้า งานนี้สองพ่อลูกช่วยกันลุม Shawn Michaels เชนเอากุญแจมือออกมา ส่วนวินส์ผู้พ่อก็ถอดกางเกง เฮ้ย มันแปลกๆนะเนี่ย มีทั้งสายเข็มขัดหนัง ทั้งกุญแจมือ ทั้งถอดกางเกง นี่มันจะทำอะไรกันวะ มึงหยุดดนตรีเดี๋ยวนี้เลย อืม แม่งเอาสกูเคลิ้มเลยเนี่ย อืม อย่าคิดไปไกลปะโท ที่ถอดกางเกงเพราะจะเอาไอ้ชอนมาไปจูบก้นข้าเว้ย อืม เชนลากหัวชอนขึ้นมาจะให้จูบก้นพ่อของตน แต่ชอนจัดการจับเชนไปจูบก้นพ่อมันเองซะงั้น ด้านพ่อนี่ก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลย ทำหน้าทำตาอย่างกับตาแก่โรคจิต ไม่ทันได้หันมามอง ก็นึกว่าคนที่จูบก้นมันเป็น Shawn Michaels แต่ที่ไหนได้มันเป็นลูกชายตัวเองปะโถ Shawn Michaels กดหัวเชนเข้าร่องแล้วก็ขยี้ขยี้ขยี้ เชนสูดดมอยู่นานกว่าจะดิ้นหลุดมาได้ ทำเอากลิ่นขมคอกันเลยทีเดียว จังหวะที่วินส์หันมาก็ซวยซ้ำ โดนชอนล้วงไข่กระโจกเข้าให้ โอ้ย จุกชิบหาย จากนั้นชอน clothesline เชนตกเวที แล้วเอากุญแจมือมาล่ามติดไว้กับเวทีคราวนี้ไอเชนไปไหนไม่ได้แล้ว ชอนกระหน่ำฟาดเชนด้วยดาบเคนโดไปหลายดอก จนเชนหมดสภาพ ชอนขึ้นไปเอาเก้าอี้เหล็กมาฟาดกระบาลใส่วินโจ๊กเข้าให้เอื้อดับคาที่ ตอนนี้หมดสภาพทั้งพ่อทั้งลูก Shawn Michaels จากการจะใส่ท่าไม้ตาย โอ้ไม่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 ใส่ดีกว่าแบบนี้มันจบเร็วไปว่าแล้วชอนก็ลงไปเอาบันไดเหล็กขึ้นมา จอนเล็งงานท่านประธานต่อให้หนำใจ จากนั้นทำการกระแทกหัวจนหงายเงิบ เล่นกระบาลแตกทันทีอะเฮือ จากนั้น Shawn Michaels จะใส่ท่าไม้ตาย แต่ยังไม่ไม่ไม่อีกแล้วศึกนี้ต้องเอาให้หนัก ไอ้ท่านประธานกวนตีนแบบนี้ ชอนลงไปเอาอุปกรณ์ใต้เวทีเป็นอาวุธ ทั้งโต๊ะทั้งถังขยะ แล้วขึ้นไปเอาถังขยะมาฟาดกระบาลวินไปอีกดอก จนกรรมการต้องเข้ามาดูอาการของวิส อย่าเพิ่งตายนะครับท่าน ยังไงก็ต้องมาจ่ายเงินด้วยให้ผมก่อน ปัดโทษแทนที่จะห่วงท่านประธาน สภาพ Shawn Michaels กางโต๊ะจัดสถานที่แล้วจับวิสมานอนลงบนโต๊ะ ตั้งใจจะขึ้นบันไดสูงๆกะจะกระโดดลงมาอัด แต่เอ๊ะแบบนี้เหมือนจะไม่สะใจ โอ้ยขอร้องเถอะครับพี่ อย่าทำป้าผมเลย ป้าผมเป็นคนดี หุบปาก ว่าแล้วชอนก็มาต่อยเชนเป็นของสมนาคุณ ที่ลงมาไม่ใช่จะไม่ทำแต่ลงมาเนี่ยจะเอาบันไดที่สูงกว่าเดิม จะได้สะใจหน่อย เชนเห็นความสูงของบันไดถึงกับเหวอ แย่แน่ป้ากู คราวนี้ไม่รอดแน่ๆป้า Shawn Michaels กางบันไดที่สูงมากๆ แล้วมาต่อยวิส ต่อด้วยเอาถังขยะครอบหัววิสนอนราบไปบนโต๊ะ อย่าดื้อ อย่าซน Shawn Michaels ขึ้นไปยอดบันได และจัดการกระโดดลงมาทิ้งศอกใส่วินส์แม็กแมน โอ้ยังโหด สุดยอดมากครับช็อตนั่น คนดูถึงกับลุกขึ้นยืนทั้งสนาม อะไรมันจะบ้ากันขนาดนั้น ยังโหดจริงๆ เชนที่ถูกลากกุญแจมืออยู่ ได้หันมามองสภาพของพ่อ และก็คิดได้อย่างเดียวในหัว จะไว้วัดไหนดีวะเนี่ย สภาพไม่สวยแล้วดับคาที่แบบนี้มีถังขยะครอบหัวอีกต่างหาก กรรมการถึงกับต้องเรียกเจ้าหน้าที่มาหามร่างท่านประธาน แต่ทว่า Shawn Michaels ไม่ยอม บอกใครขึ้นมาก็โดนหมดแน่ เป็นแบบนี้เจ้าหน้าที่ก็ไม่กล้า ขอถอยดีกว่าเพื่อความปลอดภัย ในที่สุด Shawn Michaels ก็จัดการลากคอวิสขึ้นมาสั่งลา จากนั้นจัดการใส่ท่าไม้ตายส่งท้าย Sweet Chin Music ท่านประธานโดนเตะปลายคางซ้ำเข้าไป ถึงกับวิญญาณหลุดออกจากร่าง จากนั้น Shawn Michaels ก็จับกดให้กรรมการนับ หนึ่ง สอง สาม จบแมตช์ Shawn Michaels เป็นฝ่ายชนะไปได้สำเร็จ ตอนนี้สภาพของท่านประธานบริษัทผู้ยิ่งใหญ่ก็นอนจมกองเลือดอย่างน่าอนาถก่อนที่จะถูกหามร่างกลับไปอย่างสิ้นสภาพ แต่ทว่าทั้งๆที่ตัวเองหมดสภาพขนาดนี้แล้ว จังหวะที่ถูกหามกลับไปวินส์แม็กแมนยังใช้ลมหายใจเฮือกสุดท้าย ชูนิ้วกลางไปที่บนสังเวียน ที่มี Shawn Michaels กำลังฉลองชัยชนะอยู่ ร้ายจริงๆ ท่านประธาน และวิดีโอนี้ผมขอลาทุกท่านไปด้วยภาพของวินส์แม็กแมนที่กำลังถูกหามกลับไป พร้อมกับชูนิ้วกลางจนถึงวินาทีสุดท้าย ทางเราจะดีใจเป็นอย่างยิ่ง ถ้าหากการนำเสนอแมตช์มวยปล้ำของเรา สามารถทำให้ผู้ชมที่ไม่เคยดูมวยปล้ำมาก่อน หรือไม่ได้ดูมวยปล้ำมานาน ได้กลับมาสนใจและชื่นชอบในการดูมวยปล้ำอีกครั้ง สนับสนุนสถานีมวยปล้ำเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปได้นานๆ สามารถสนับสนุนได้โดยการคลิกที่ปุ่มสมัครเพียงเดือนละ สามสิบห้า บาทเท่านั้น ย้อนรอยแมตช์ต่อไปจะเป็นแมตช์อะไรนั้น ก็ติดตามช่องสถานีมวยปล้ำของเราไว้ เพื่อที่ไม่พลาดแมตช์มันๆแบบนี้อีกสำหรับวันนี้สถานีมวยปล้ำขอตัวลาไปก่อน พบใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ